8อ่ะจบใส่หัวตะปูไป ประโยคที่2 ครั้งต่อไป
ใส่หัวตะปูไป
เราจะพูดถึงอีกแล้วก็ใช้สัมมาทิฏฐิ เปยาละ มองเห็นไหม เพราะนั้นเปยาละแทนอะไรฮะ
เห็นเจ้าค่ะ
แต่
เอ่อ
เปยาละแทน6มรรคที่ไม่ได้พูดถึง
ทั้งหมด อ๋ออย่างนี้นี่เอง
หรือว่าเป็นการย่อเนื้อความนั่นเอง เพราะนั้นเวลาที่โยมอ่านพระไตรปิฎกเราจะเจออย่างนี้พอสมควรเป็นเนื้อความที่ซ้ำมาแล้วเคยกล่าวมาแล้วเคยเขียนมาแล้ว
เจ้าค่ะ
ท่านก็จะย่อลงไม่พูดถึง
อ๋อ เจ้าค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นวิธีการใช้งานเปยาละมีเยอะเลยในพระไตรปิฎก นั้นถ้าเราไม่ย่อไว้เราไม่เขียนหมดมันก็จะซ้ำกันเยอะมันก็จะหนากว่านี้นะ
อืม
มันอาจจะประมาณ70เล่ม
อืม อืมอืม
ถ้าเป็นศัพท์ที่ซ้ำๆกันอันนี้คือการใช้งานในภาษาบาลี
ซึ่ง ซึ่ง เปเนี่ยเปยาละเปเปยาละใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เปยาละ
ถือว่าเป็นคำเดียวคำเดียวหรือเปล่าเจ้าคะ
เป็นตัวย่อมากกว่า
เป็นตัวย่อ
เป็นตัวย่อมากกว่า
อืม
ต้องออกเสียงไหมคะเวลาอ่าน
คือ
เราจะทับศัพท์เปก็ได้เปมาเราก็เปไป
ครั้งละครั้ง
เช่นสัมมาทิฏฐิเราจะไม่ออกเสียงว่าเปแล้วถ้าภาษาไทยเราจะเขียนว่า9 ล 9เนาะเราออกเสียงว่าละ
ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าคนไทยอ่านก็สัมมาทิฏฐิละสัมมาสมาธิ
อืม อืม
คำว่าละเนี่ยก็หมายถึง แต่บาลีเขียนว่าเป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเปยาละออกเสียงงี้เป
เป เปรายะ
ยานอย่างเงี้ย
เปยาละ
เปยาละอย่างเงี้ย
เปยาละ
แต่คนบาลีเอาตัวเปตัวหน้าภาษาไทยเอาคนลอลิงตัวหลัง
อ๋อเจ้าค่ะ
อ๋อ
เพราะนั้นก็
อ๋อ
ถ้าเราอ่านภาษาไทยอย่างพระเราอ่านกันก็สัมมาทิฏฐิละสัมมาสมาธิเราจะออกเสียงเป็น9 ล
อืม
9ตัวนี้แทน หรือถ้าอ่านบาลีก็สัมมาทิฏฐิเป
อืม
สัมมาสมาธิ
อืม
อย่างเงี้ยเป็น
อืม
เราจะใช้ละหรือใช้เปก็ได้แต่ทั้งสองอย่างก็หมายความว่า
เจ้าค่ะ
ย่อ เนื้อความที่ถูกกล่าวมาแล้วถูกเขียนมาแล้ว
อืม เจ้าค่ะ
อืมค่ะ
เจ้าค่ะ อืม คลิปนี้นะเจ้าค่ะเนื้อหาสาระของเปยาละเนี่ย
เริญพร
จะต้องเป็นที่ถูกอกถูกใจของอาสาปิฎกแน่นอนเพราะว่า
<laughs>
เจอกันบ่อยมากแล้วเราก็
งง
บางทีก็รู้ทราบนะคะว่า ละเอาไว้อะไรแบบนี้แต่ว่า ไม่ละเอียดวันนี้พระอาจารย์ แจกแจงได้อย่าง ละเอียดมากเจ้าค่ะ
เริญพร
เข้าใจแจ่มแจ้งเจ้าค่ะ <laughs> ในครั้งหน้าเราคงมีอะไรดีๆมาถามพระอาจารย์อีกนะเจ้าค่ะ
เจริญพรขออนุโมทนา
กราบขอความเมตตาด้วยเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ